ศาลเจ้าพ่อมอดินแดงครับ พี่น้อง มหาลัยขอนแก่นครับ ไปกราบเพิ่นก่อน เป็นคนขอนแก่นมาได้มาดูบ่ทันได้กราบเพิ่นจักเทื่อ มีรูปช้าง เข้าทางใดพี่น้อง ทางพี้ นี่ก็เลยอยู่นี่ เป็นสระน้ำ ศาลเจ้าพ่อเฮา ศาลเจ้าพ่อมอดินแดง เขียนห้ามเข้า ไว้เข้าเด้อครับ ฝากนี้ก็ได้ เจ้าพ่อเฮา ลูกหลานกราบแล้วครับเด้อ สาธุครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อครับผม สาธุ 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 ศาลเจ้าพ่อมา